กลับมาที่ประเทศไทยนะครับกับวันสุดท้ายของช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ครับประชาชนจำนวนไม่น้อยเลือกเดินทางกลับกรุงเทพในวันนี้นะครับทำให้การจราจรโดยเฉพาะถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชสีมาหนาแน่นและต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าเดิมหลายชั่วโมงติดตามจากคุณจิราพรคำภาพันธ์ครับรายงานสดจากจังหวัดสระบุรีครับ คุณจิราพรเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คุณมณีนาถคะปริมาณรถที่วิ่งมาจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครในช่วงใกล้เที่ยงแบบนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงหรือว่าบางตาลงเลยนะคะซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็คาดการณ์ว่าเพียงจังหวัดภาคอีสานเพียงแค่ภาคเดียวจะมีรถวิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันนี้มากถึง แปดแสน คันค่ะ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาบนถนนมิตรภาพช่วงรอยต่อจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสระบุรีประชาชนยังคงทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครกันอย่างเนืองแน่นนะคะจนต้องเปิดช่องทางการจราจรพิเศษตลอดเส้นทางเพราะบางช่วงบริเวณอำเภอสีคิ้วลำตะคองรถติดสะสมหลายกิโลเมตรซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็คาดการณ์ว่าจะมีรถยนต์มาจากภาคอีสานมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครถึง แปดแสน คันเช่นเดียวกับตลอดทั้งวันนี้ที่คาดว่าจะมีรถมาเติมอย่างต่อเนื่องถึง แปดแสน คันเช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะไทย พี บี เอส ยังได้บินสำรวจสภาพการจราจรมุมสูงตั้งแต่อำเภอปากช่องถึงอำเภอมวกเหล็กปริมาณรถยนต์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพรถยังคงหนาแน่นไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือช่วงลงเขาแตกต่างจากฝั่งขาออกอย่างสิ้นเชิงค่ะซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนจะเดินทางออกจากบ้านมาตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้แล้วมาเช้าที่จังหวัดนครราชสีมา และแม้ว่าประชาชนจะวางแผนออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสภาพการจราจรที่ติดขัดได้จากการที่ดิฉันได้สอบถามประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพมาจากจังหวัดขอนแก่นพบว่าใช้เวลาเดินทางมากกว่า สิบ ชั่วโมงแต่ก็ยังเดินทางไม่ถึงครึ่งทางค่ะและแม้ว่าจะต้องเดินทางไกลหลายชั่วโมงและเหนื่อยกว่าช่วงเวลาปกติหลายเท่าตัวแต่หลายคนก็บอกนะคะว่าคุ้มค่ามากที่ได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลทุกปีเพราะว่าในท้ายกระบะหลังรถยนต์เกือบร้อยละเก้าสิบจะเต็มไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งและผลไม้ป่าซึ่งหลายคนก็บอกว่าสามารถเลี้ยงปากท้องแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายระหว่างที่ต้องทำงานในกรุงเทพได้นานหลายเดือนค่ะ
เอาข้าวสารจ้าบักม่วง บักม่วงแล้วก็กล้วยของฝากเนี่ยเยอะแยะเลยอ่า
เอามานี่อยู่ได้ประมาณกี่เดือนคะข้าวสาร
เออประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ เดือนสองเดือนจ้า
แล้วเอามีเอาอะไรมาอีกคะนอกจากข้าวสาร
เอา ก็เนี่ยมี กล้วยมี มีไก่ไก่ตัวหนึ่ง <laughs> ไก่ตัวสองตัวเออ
มีข้าวค่ะ แล้วก็พวกอาหารป่า แล้วก็ผักหวานด้วย หลายอย่างค่ะ
เอามานี่ประทัง เราได้กี่นานไหมข้าวนะคะนานไหมเอาไปกินได้นานไหม
ก็ได้ ได้นานเหมือนกันค่ะ เป็นเดือนสองเดือนนะคะ ร้อน
เอามาเยอะไหมข้าว
ก็ สองสามกระสอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มีถ่านด้วย
ขณะที่ในช่วงใกล้เที่ยงตามปั๊มน้ำมันก็จะมีประชาชนเข้าใช้บริการพักทานข้าวกันอย่างเนืองแน่นส่วนใหญ่บอกว่าเมื่อมาถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็คาดการณ์ว่าสภาพการจราจรที่จะเข้าสู่ถนนพหลโยธินช่วงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาจจะไม่ติดขัดมากนักเพราะว่าจุดทางร่วมทางแยกจะไม่มากเท่ากับถนนมิตรภาพค่ะ ตลอดทั้งวันนี้ถนนหลายสายที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครก็จะมีรถมากเป็นพิเศษนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าหากในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งเป็นช่วงในการรณรงค์เจ็ดวันอันตรายยังคงมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สี่ร้อย คนซึ่งก็เท่ากับว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าที่สุดในรอบ สิบ ปีเท่าที่เกิดขึ้นมาก่อนนะคะดังนั้นนักวิชาการด้านความปลอดภัยทางถนนจึงย้ำให้ประชาชนได้ระมัดระวังในการเดินทางเช่นการแซงไหลทางซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะนี่คือสภาพการจราจรที่จังหวัดสระบุรีค่ะคุณจตุรงค์คุณมณีนาถค่ะ